แต่ว่าก็ไม่ใช่ คราวที่แล้วก็มาเสร็จแล้วก็ครั้งที่สองนี่จะไปเกาะสีชัง ก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง อ๋อ คราวหน้า อาทิตย์หน้าจะไปเกาะสีชัง ไปคนอื่นต้องติดหนี้เราจะให้ เขาก็เลยพูดมาเอง บอกว่าในใจเราก็ศรัทธาเลย ศรัทธาเลยล่ะค่ะ ศรัทธาเลย จะไป เขาก็เลยพูดให้ว่า ตังค์จะคืนให้ค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ได้พูดเลย ที่เมื่อคืนก็โทรมาบอกว่า ตังค์โอนบัญชีมา จะคืนให้ตังค์ 540,000 ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไปบุญเสร็จยังไม่เสร็จเท่าไหร่ค่ะ ก็โทรศัพท์เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวพอตอนเย็นนี่ พอลูกสาวกลับมาจะโอนไปให้ทันทีค่ะ ก็ดีใจมากๆ เลยค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ ค่ะ
โอเค